ฉันสวยแต่ว่าฉันก็ขี้ฉาด้วย โอ้โหมิมี่ในกล้องหนูเหลืองมากเลยอะเหลืองแบบว่า
ฟิน ฟิน ฟินฟินฟิน
เขาจะหยุดมองกล้องนะเขาจะหยุดมอง
อืม
แล้วบางทีเขาก็จะแบบเหมือนบูมมันจะดุเขาบ่อยว่าแบบเขาทำพี่อะไรเงี้ยแล้ว
อืม
ถ้าบูมเงื้อมืออย่างเงี้ย <laughs> กลัวโดนตี
<laughs>
แล้วเวลาแบบทะเลาะกันมันจะแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
นางก็ ช็อกไปครึ่งหนึ่ง
เหมือนอันดาแบบติดอ้วนมากเปิดกรงอันดาลงมาสิลูกแล้วเขาจะชอบทำเสียงอะไรแปลกๆเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆเขาอยากเป็นจ่าฝูงอะเหมือนเราฝึกได้เลยอะแบบเวลาเขาเอามาอยู่ใกล้ๆอะเขาจะทำเสียงคือเรา
อ่า อ่า อ่า
อ่าเสียงแบบอยู่อย่างนี้
เหมือนเดซี่
เป็นอยากเป็นจ่าฝูงแหละเพราะว่าเขาก่อนเมื่อตอนนั้นอะเขามีอยู่10ตัวใช่ไหมแล้วเขาแบบเหมือนแบบเขาคุมได้หมดเลยอ่ะเขาคุมได้หมดเลยถ้าแบบเขาทำเสียงอะไรที่แปลกๆแหลมๆออกมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทุกตัวจะอยู่แบบนิ่งเลย
อ่า
นิ่ง
อันนี้คุมใครก็ได้ทุกคนยกเว้นกวินนี่ค่ะ
<laughs>
อึ่งอ่างออกมาทุกคนแบบพี่ลาลี่ก็เริ่มขยับ <laughs> อีเดซี่มองอย่างนี้ แล้วพอแบบกวินนี่มันเริ่มขยับ
อืม
ลาลี่ก็ขยับอีกสองคนนี้ก็ขยับ
<laughs>
แล้วรู้เลยนะว่ามันอ่ะเอเดซี่มันจะเดินไปให้มิมมี่ปกป้องมิมมี่บอกว่ากูไม่เชื่อมึงกูไม่ใช่อย่ามายุ่งกับฉัน
อ่า เออ
นางนั่นฉันก็ทำอะไรมันไม่ได้
<laughs> แต่มันอ้วนมากเลยนะ
แล้ว วนมา
<laughs>
หูอยากให้ได้จับพุง
เพราะไม่เพราะว่าตอนที่จับดูอะคือมันน่าจะไล่ๆกันอะดูทรงเนาะว่าไล่ๆกันแต่พอเปียกน้ำคือแบบ
อืมค่ะ ไม่เลยค่ะ
อลังการมากคือพุงใหญ่
พุงล้วนๆเลยไม่มีขนเลยด้วยตรงนั้นนะไม่มีขนเลยด้วยค่ะบอกเลย
อื ม
ตอนที่อาบน้ำน่ะ